สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดทุ่งศรีวิไลนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์สินค้าโอท็อปนวัตวิถีนะคะ ของตำบลชีทวนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อจงกลกรโอบอ้วนนะคะ เป็นประธานกลุ่มผ้ายกดอกมณีชีทวนค่ะ
คุณแม่เล่าประวัติความเป็นมาของการทอผ้าที่นี่หน่อยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของกลุ่มทอผ้านะคะ ครั้งแรกกลุ่มเรา ชื่อกลุ่มผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติชีทวนนะคะ ความเป็นมาของกลุ่มก็คือ มีคนในชุมชนชีทวนนี่แหละค่ะ ที่เขามีศักยภาพพอ ไปทำงานอยู่ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 7แล้วก็ได้นำงานของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 7ซึ่งจะทำเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนนะคะ ก็เลยมาเอางานมาลงจุด มาเรียนเกี่ยวกับการย้อมสีธรรมชาติ นะคะ หลังจากเรียนเราก็มีคนไปเรียนร่วมเรียนกันประมาณ 12 คนนะคะ ย้อมสีธรรมชาติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นย้อมครามนะคะ ย้อมคลั่งย้อมส่วนมากจะเป็นสีธรรมชาติทั้งหมดนะคะ แล้วก็หลังจากเราเรียนการย้อมสีธรรมชาติเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเป็นผ้าเลยนะคะทอเป็นผ้า ทอผ้าเป็นผืนนะคะ เช่นนะคะขออนุญาตนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายย้อมครามแบบนี้ค่ะเป็นสีธรรมชาติแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาตินะคะ อันนี้คือทำธรรมชาติประมาณนี้ หลังจากเราเรียนย้อมสีธรรมชาติเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ที่ท่านสอนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในส่วนกลางนะคะ อาจารย์วันชัยท่านก็จะมีภารกิจก็คือไปสอนกลุ่ม ผ้ายกดอกกลุ่มเกี่ยวกับผ้ายกดอกที่กลุ่มตาลสุมนะคะ อำเภอตาลสุมบ้านทุ่งเจริญ แม่ก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาอยากได้ผ้ายกดอกด้วย เขาจะไปเรียนกับอาจารย์เพิ่มเติมได้ไหม อาจารย์ท่านก็บอกว่าได้ ไปได้ เราก็เลยในกลุ่มนะคะ ก็เลยออกเงินใส่กัน รวมเงินกันแล้วก็เอาข้าวเหนียวเอาทุกอย่างที่จำเป็นในชีวิตปัจจุบันนะคะ ไปกินนอนอยู่กับเขาที่นู่นอยู่ประมาณ 20 วัน เพื่อเรียนมาพัฒนาเป็นผ้ายกดอก เป็นผ้าจากผ้าพื้นธรรมดา พัฒนามาเป็นผ้ายกดอกเพื่อเพิ่มมูลค่าผ้าให้ประมาณนี้ค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของการทำผ้าล่ะคะ
จุดเริ่มต้นของการทำผ้าก็คือ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 7เป็นหน่วยงานหลักในการมาส่งเสริมให้อาชีพทอผ้า ซึ่งอาชีพทอผ้านี้มันอยู่คู่กับชีทวนกับท่าศาลามา เป็นวิถีชีวิต เพราะว่าสมัยแม่เป็นเด็กนะคะใต้ถุนบ้าน บ้านสมัยโบราณมันจะเป็นบ้านทรงสูง สูงใต้ถุนบ้านจะเป็นที่โล่ง เขาก็จะเอากี่ทอผ้าไว้ใต้ถุนบ้าน ทุกบ้านหลังคาจะมีกี่ทอผ้าใต้ถุนบ้าน ทอผ้าเพื่อไว้ใช้เอง เป็นผ้าขาวม้าเอาไว้ให้คุณพ่อได้ใช้ เป็นผ้าแบบนี้ แม่พี่เนี่ยยายเขาทอ เพื่อเอาตัดเป็นกระโปรง เย็บมือ ทอก็ทอมือเย็บมือใส่ไปโรงเรียน แล้วก็สีขาวล้วนก็เอาไปเสื้อ นี่คือการถักทอฝ้ายใช้เอง แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สมัยโบราณจะไม่มีการจำหน่าย แล้วก็ทอใช้เองค่ะ
แล้วคนในชุมชนมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการกลุ่มตรงนี้นะคะ ตอนที่เรามาเรียนย้อมสีธรรมชาติ เรายังไม่มีการจัดตั้งเป็นกลุ่ม เราแค่เชิญชวนคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการย้อมสีธรรมชาติและการทอผ้า มารวมย้อมสีธรรมชาติด้วยกัน เสร็จแล้วหลังจากเสร็จตรงนั้นนะคะ ที่แม่ไปเรียนผ้ายกดอกมาตรงนี้มา แม่ถึงมาจัดตั้งเป็นกลุ่มเป็นจดเป็นโอท็อปของพัฒนาชุมชนนะคะเป็นกลุ่มผ้ายกดอกมณีชีทวน และต่อมาก็ได้จดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผ้ายกดอกมณีชีทวนค่ะ
ประเด็นต่อไปนะคะ ช่วยส่งเสริมชุมชนยังไงบ้างคะ
สำหรับเรื่องการทอผ้านะคะ ช่วยส่งเสริมชุมชนยังไงก็คือ เอาแม่โดยตรงเลยนะคะ แม่มาจากกรุงเทพไม่มีอะไรเลยค่ะ มีลูกมาด้วย ยังไม่มีอาชีพ ตอนนั้นตอนแรกอยู่ทำเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มปลาส้มอยู่ แล้วมันก็ไปไม่รอดใช่ไหมคะ พอดีมีการโครงการลงมาว่าจะย้อมสีธรรมชาติ เราก็ไปลงชื่อไว้ตรงนั้น ตอนที่ไปเรียนก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นงานที่ยาก เราแค่ชอบเรายังไม่มีประสบการณ์มันยาก แต่โดยที่เราตั้งใจแล้วก็อาจารย์ที่สอนท่านก็เอาใจใส่ ให้เราได้เป็นอาชีพ เราก็เลยตั้งเป็นกลุ่มอาชีพ มีกลุ่มอาชีพทำแล้วก็หลังจากตั้งเป็นกลุ่มอาชีพแล้วก็มาลงจุดขายที่นี่ อันนี้คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มสำหรับสิ่งที่ได้ในชุมชนก็คือตรงนี้จะเป็นจุดขายของอำเภอเขื่องใน จุดขายแล้วก็จุดแหล่งท่องเที่ยวหลักที่คนทั่วไปมาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศนะคะ มีมาหมดอังกฤษเยอรมันญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เกาหลี ในประเทศไทยก็แทบทุกจังหวัดเลย กรุงเทพนี่มาบ่อย ตรงนี้จะเป็น เพราะว่าเพิ่นมีพระพุทธวิเศษอยู่ในวัดที่นี่ คนจะมาไหว้พระ มาไหว้พระเสร็จ เราจากร้านตรงนี้เขามองมา เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไร แล้วก็เห็นผ้า เขาก็แวะมาเลือกชม แล้วก็มาซื้อ ก็ทำให้คนในชุมชนมีรายได้นะคะ แล้วก็เป็นการ นั่นค่ะ หยิบตะกร้ามาเลยค่ะ ตะกร้ามาใบหนึ่งค่ะ โอเค อันนี้เป็นสิ่งที่มาทำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ งานตะกร้าสาน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท่าศาลา ท่าศาลาเป็นหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำชี แม่น้ำชีก็คือจะมีการหาปลา ตะกร้าใบนี้ ใช้มาตั้งแต่สมัย ไม่ใช่ คือตะกร้าตอกแตกเนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณเลย สมัยแม่เป็นเด็กนะคะ หนูไปเอาใบอีกหนึ่งมานะลูก ใบใหญ่ค่ะ ริมสุดนะคะ ริมสุดทางนี้ค่ะ โอเคค่ะ นั่นแหละ ใบนั่นแหละค่ะ ใบนี้จะเป็นแบบดั้งเดิม ทรงนี้นะคะ แต่จะใหญ่กว่านี้ จะใหญ่กว่านี้ แล้วก็ พ่อเพิ่น พ่อพี่ พ่อแม่น่ะ เพิ่นก็เป็นชาวบ้านท่าศาลา เพิ่นก็ไปหาปลาใช่ไหมคะ ไปใส่มอง ไปหาปลา ไปใส่ไส้ ก็เอากระต่าตัวนี้ล่ะไปใส่ แต่ว่ามันจะใบใหญ่กว่านี้ แต่ว่าหูกระต่ามันจะบ่ได้เป็นหวายแบบนี้ เป็นไม้ไผ่ อยู่ตรงนี้เป็นไม้ไผ่ ตรงนี้เป็นหวาย ตรงนี้เป็นไม้ แต่ว่าตรงสายมัน สมัยโบราณเพิ่นจะเอาเป็นเชือก เชือกเหมือนกับเชือกที่ว่าเอาไว้ผูกควายจั่งซี้ ประมาณนั้นล่ะค่ะ เฮ็ดเป็นสายบัดนี้ เพิ่นก็เอาไปใส่ปลา เอาไปใส่ปลา ไปหา ไปใส่ไส้แม่นบ่คะ ไส้เนี่ย หนูรู้จักอยู่แม่นบ่ไส้ หาปลามาได้ก็เทลงไปในนั้น ปลามันก็แตกซั่ว แตกต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เต้น เต้นเหมือนข้าวตอกแตก เขาก็เลยเรียกว่ากระต่าตอกแตก เป็นที่มาของชื่อกระต่าตอกแตก ตัวนี้ที่เฮ็ดเป็นฮูเพราะหยัง สมัยโบราณจะฮูใหญ่กว่านี้ เพราะมันใบใหญ่กว่านี้ เอาไว้คัดไส้ปลา ปลาที่ตัวน้อยๆ เฮาบ่ต้องให้เอาไปกิน เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นออกไป อันนี้ที่มาประวัติของกระต่าตัวนี้ กระต่าตอกแตก กระต่าในตำนานของบ้านท่าศาลา หมู่ 4 หมู่ 5 ตอนที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบนี้ แล้วแม่ก็มาพัฒนาเป็นตัวนี้ พัฒนาเพื่อให้ใส่กับผ้าไทย เพราะว่ามันเป็นงานแฮนด์เมด มันคู่กับผ้าไทย แล้วก็ส่งเสริมให้คุณตาหมู่ 5 เพิ่นมีอาชีพ เพิ่นทำของเพิ่นอยู่แล้ว เราก็ไปส่งเสริมให้เพิ่นทำดัดแปลงมาเป็นทรงนี้นะ เพื่อให้เข้ากับ ปัจจุบันนี้ในความทันสมัย ดูดีขึ้น จากสายเป็นเชือก เราก็พัฒนาเป็นสายหวาย เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตะกร้า นี่แหละค่ะ คืองานของชุมชนของแม่ที่ว่าเอามาเพิ่มมูลค่า แล้วก็เพิ่มให้คนที่ทำงานในชุมชนที่เป็นสานธรรมดา ให้เพิ่นมีรายได้จากการสานตะกร้าค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาประกอบอาชีพนี้ค่ะ ชุมชนเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนที่จะมาประกอบอาชีพนี้ชุมชนเป็นยังไงบ้าง คือเล่าถึงชุมชนหลักๆชุมชนชีทวนกับท่าศาลาเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน ชีทวน ก่อนที่จะมีท่าศาลาก็คือคนในหมู่บ้านท่าศาลาน่ะก็จะอยู่ในหมู่บ้านชีทวนนั่นแหละในชีทวน ทีนี้แต่งงานกันใช่ไหมพื้นที่มันแคบ คนก็เยอะขึ้น คนก็เลยย้ายไปอยู่ท่าศาลาท่าศาลาตั้งมาแล้วประมาณร้อยกว่าปีแล้ว ก็คือแยกไปจากชีทวนนั่นแหละค่ะ คนก็มีอาชีพทำไร่ทำนาปกติใช่ไหมทำไร่ทำนา สมัยแม่เป็นเด็กมีปลูกปอด้วย ปลูกปอปลูกแม่ยังไม่ทันตอนแม่อยู่นะไม่มีอ้อยคือปลูกปอได้ไปปลูกปออยู่ แล้วก็ทอผ้า อยู่ใต้ถุนบ้านแต่ไม่ได้จำหน่าย ทอเพื่อใช้ในครัวเรือน ใช้ในงานบุญประเพณี เช่น จะมีงาน อะไรเขาก็เอาไปเป็นของชำร่วย ให้กัน โดยที่ไม่ต้องซื้ออันนี้คือสมัยโบราณ สมัยใหม่ปัจจุบันนี่ก็เอามาเป็น เช่นเฮาทอไว้ใส่ก็ได้ แล้วก็เอาไว้จำหน่ายนำมันก็เป็นอาชีพเฮ็ดให้เรามีรายได้ในการทอผ้าขึ้นมาจ้ะ
หลังจากทำมาแล้วพัฒนาด้านใดบ้างคะ
หลังจากทำมาแล้วพัฒนาด้านใดบ้าง เช่นเรื่องผ้า ที่เราทอสีธรรมชาติใช่ไหมคะเสร็จแล้ว เราก็มาเพิ่มมูลค่าโดยการเป็นผ้ายกดอกนี่ผ้าขาวม้าอินเตอร์ผืนนี้ ปกติถ้าเป็นผ้าขาวม้าธรรมดา มันจะราคาอยู่ที่ประมาณย้อมสีธรรมชาติอยู่ได้อยู่ประมาณ300พอเรามาทอเป็นผ้ายกดอกแม่ให้ทายหรือว่าผืนเท่าไหร่
400ไหมคะ 800
750ค่ะ อันนี้คือการเพิ่มมูลค่า แต่ว่าความยากของงานมันก็จะยากกว่าที่เราทำอยู่แล้วผ้าขาวม้าปกติเขาก็ทำกันอยู่แล้วใช่ไหม ใครๆก็ทอได้อยู่แล้วผ้าขาวม้าแต่ว่าเราจะทำให้เป็นผ้าขาวม้าอินเตอร์ผ้าขาวม้ายกดอกแบบนี้ก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยกดอกนั่นแหละที่แม่ไปเรียนกับอาจารย์เพิ่มเติมเรื่องการทำยกดอกเพื่อมาพัฒนาผ้าของเราเองนั่นแหละค่ะ
วันนี้พวกเราก็จบกันไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะลูก